สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ หลังจากฝนตกตั้งแต่วันเสาร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารฝนตกมาตลอดเลยค่ะ น้ำก็เต็มสวนเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นมะพร้าวต้นใหญ่ค่ะ น้ำท่วมร่องแล้วนะคะ ท่วมคันล้อมค่ะ ท่วมคันล้อมจนเอ่อมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้ต้องใช้เครื่องดูดแล้วค่ะ ต้องเครื่องสูบน้ำนะคะ เป็นเครื่องสูบน้ำ ถ้าฝนตกมาเพิ่มอีกก็คงจะท่วมแน่ๆเลย เขาก็จะล้นมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้น้ำก็เยอะเลยค่ะ วันนี้เข้าไปย่ำในร่องไม่ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำเยอะดินจะนิ่มนะคะ พอเราเข้าไปย่ำแล้วจะทำให้รากของฝรั่งเสียได้ค่ะ ก็จะอยู่ข้างนอกนะคะ ตรงนี้เป็นคันล้อมค่ะ เป็น ต้นชบานะคะ ปลูกต้นชบาเป็นแนวไว้ค่ะ มาแต่งกิ่งชบากันดีกว่านะคะวันนี้ พอดีสั่งต้นผักติ้วมาค่ะ สั่งมา6ต้นนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมาแต่งกิ่งชบาไม่ให้เขาคลุมต้นผักติ้วนะคะ คันล้อมตรงนี้สูงค่ะ มีทั้งกล้วย มีทั้งมะพร้าว เอาต้นผักติ้วมาปลูกเสริมนะคะ ตอนนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่กิ่งชบาใบด่างไม่ตัดค่ะ เก็บไว้ดูความสวยของเขาก่อนนะคะ ไปค่ะ เราจะเดินไปดูตรงโน้นค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นไม้ปักอยู่ก็คือต้นผักติ้วนะคะ อีกหน่อยก็โตค่ะ ก็จะคอยแต่งกิ่งชบาไม่ให้เขามาคุมนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ ผักติ้ว น้ำเยอะแบบนี้ถ้าปล่อยไว้หลายวันอาจจะทำให้รากของต้นไม้เสียได้ค่ะ ใบไม้หรือต้นไม้ของเราอาจจะใบเฉาค่ะ ต้องรีบสูบออกเลยนะคะ ครึ้มๆมาก็อาจจะตกมาอีกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ